สวัสดีครับ ผมชื่อศาสนาจารย์ประวัติสุพรรณเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรพะเยาครับ ขอบคุณพระเจ้าที่มีโอกาสได้ นำพระวจนะของพระเจ้ามาหนุนใจพี่น้องทุกท่านที่รับชมรับฟังอยู่ขณะนี้ วันนี้อยากจะหนุนใจ อีกหัวข้อหนึ่งนะครับ ความบาปและผลของความบาป พระวจนะของพระเจ้าที่จะมาหนุนใจพี่น้องอยู่ในพระธรรมโรมบทที่3ข้อ23ความว่า มนุษย์ทุกคน ทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า ในตอนหนึ่งบทที่6ข้อ23ค่าจ้างของความบาปนั้นคือความตายแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ พี่น้องครับทุกวันนี้เราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความบาป เราเห็นว่า มีผลแห่งการกระทำบาปมากมายเกิดขึ้นในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการก่ออาชญากรรมต่างๆ การทะเลาะวิวาท การชิงดีชิงเด่น และมีปัญหามากมายที่เกิดจากผลแห่งความบาปซึ่งมีผลกระทบต่อทั้งหมดครับไม่ว่าจะต่อชีวิตของมนุษย์เองต่อสัตว์ต่อ สิ่งแวดล้อม และเรารู้ว่าโลกเรากำลังเข้าสู่วิกฤตแล้วก็จะถอยหลังเข้าสู่การหายนะในที่สุด พี่น้องครับพระคัมภีร์บันทึกว่า มนุษย์ทุกคนเป็นคนบาป นั่นเป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะ ขัดกับจิตใจของตัวเองว่าแท้ที่จริงเราเป็นคนบาปเหรอ เราเป็นคนบาปเหรอนี่ ในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่ามนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปนั่นหมายความว่าเราทั้งหลายเป็นคนบาปซึ่งเป็นความบาปที่เกิดจากกำเนิดของเรา เป็นความบาปที่สืบทอดจากสายเลือดแห่งบรรพบุรุษของเรา แน่นอนครับพระวจนะของพระเจ้าได้บอกตั้งแต่ปฐมกาลว่ามนุษย์คู่แรกนั้นได้พลัดหลงได้หนีจากทางของพระเจ้าและความบาปก็เริ่มเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นความบาปในความหมายของพระคัมภีร์ไม่ได้หมายถึงการกระทำสิ่งชั่วร้ายเท่านั้น พระคัมภีร์บอกว่าสิ่งดีที่เราไม่ทำที่เรารู้ว่าดีแต่เราไม่ทำก็คือบาป สิ่งที่ไม่ดีเรายังทำอยู่นั่นก็คือบาป เพราะฉะนั้นไม่ว่าสิ่งไม่ดีที่เรายังทำอยู่หรือสิ่งดีที่เราไม่ทำก็คือความหมายความบาปทั้งนั้น และความบาปนี้ ตกทอดมาถึงเราผ่านทางบรรพบุรุษและเราก็ส่งต่อความบาปนี้ไปถึงลูกหลานของเราด้วย ไม่มีมนุษย์คนใดที่เป็นคนชอบธรรมเลย เราหลายหยุดภายใต้ความบาปและความบาปนี้อยู่ในจิตใจของเราทุกๆคนเราหนีไม่พ้นและไม่มีทางที่เราจะหนีพ้นได้ แต่เราขอบคุณพระเจ้านะพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมโรมบทที่6ข้อ23บอกว่าเมื่อเราเป็นคนบาปแล้ว ผลแห่งความบาปหรือค่าจ้างแห่งความบาปนั้นก็คือความตาย ความตายในที่นี้ หมายถึงการที่เราถูกตัดขาดจากพระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าสร้างเราอย่างดีที่สุดให้มีสัมพันธภาพกับพระองค์ แต่เมื่อความบาปเข้ามาในโลกนี้ทำให้เราถูกตัดขาดจากพระเจ้า ทำให้เราขาดความสัมพันธ์กับพระเจ้า เราไม่สามารถที่ติดต่อสื่อสารกับพระเจ้าได้เราไม่สามารถที่ค้นหาพระองค์ให้พบได้เพราะเหตุก็เพราะว่าความบาปเป็นที่ ปิดบังเป็นกำแพงกั้นระหว่างเรากับพระผู้เป็นเจ้า แล้วคัมภีร์บันทึกบอกว่าค่าตอบแทนของความบาปคือความตาย ความตายในที่นี้นะ แน่นอนครับเป็นความตายที่หมายถึงการตัดขาดจากพระเจ้า ในโลกนี้เรามีความตาย เมื่อเราดำรงชีวิตเกิดมาทางร่างกายเราเติบโตขึ้นและเราก็มีอายุขัยเพิ่มขึ้นแล้วก็มีโอกาสได้เจ็บป่วยและหลังจากนั้นเราก็จบลงที่ความตาย แต่ความตายในความหมายของพระคัมภีร์ตอนนี้ไม่เพียงแต่เราจบลงทางความตายเนื้อหนังเท่านั้นคือการที่ชีวิตออกจากร่างกาย แต่ว่าความตายในพระคัมภีร์ตอนนี้คือการที่ถูกพลัดพรากจากพระเจ้าไม่สามารถติดต่อสื่อสารไม่สามารถกลับมาคืนดีกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง นั่นเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ เมื่อใดก็แล้วแต่ที่มนุษย์ตัดขาดจากพระเจ้า มนุษย์ก็ทำตามใจปรารถนาตนเอง และพี่น้องก็เห็นชัดเจนว่าสถานการณ์ต่างๆของโลกนี้ก็เห็นได้ชัดเจนว่า จากการที่มนุษย์ทำตามใจปรารถนาของตนเองเนื่องจากการตัดขาดจากพระเจ้านั้นก็เต็มไปด้วยความสับสนอลหม่านเต็มไปด้วยปัญหาความวุ่นวายมากมายเกิดขึ้น นั่นคือผลจากการที่มนุษย์ได้หนีจากพระเจ้าไปติดตามใจปรารถนาของตัวเองซึ่งนั่นคือความบาปนั่นเอง พระวจนะของพระเจ้าไม่จบเพียงเท่านั้นครับ พระวจนะของพระเจ้ายังหนุนใจต่อด้วยว่าแต่นะครับของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ทางพระเยซูคริสต์ ขณะที่เราเป็นคนบาปอยู่นั้นขณะที่เรายังขาดกำลังขณะที่เราเป็นศัตรูกับพระเจ้าขณะที่เราเองถูกพลัดพรากจากพระเจ้านั้น พระเจ้ามีพระเมตตายิ่งใหญ่กับมนุษย์เรา โดยการที่พระองค์เสด็จเข้ามาในโลกนี้ และพระองค์เข้ามาในโลกนี้เพื่อจะช่วยมนุษย์ทุกๆคนให้พ้นจากความบาปให้พ้นจากการที่ถูกตัดขาดจากพระเจ้านั้น พระองค์ก็เข้ามาในโลกนี้เพื่อจะเชื่อมความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง นั่นคือการที่พระองค์เสด็จเข้ามาในโลกนี้ที่ชื่อว่าองค์พระเยซูคริสต์เข้ามาในโลกนี้เพื่อที่จะประทาน ความสัมพันธ์ให้กับเราทั้งหลายอีกครั้งหนึ่ง เราไม่มีทางที่จะสามารถมีสัมพันธภาพที่ดีกับพระเจ้าพระผู้สร้างได้ แต่ด้วยพระคุณของพระองค์พระองค์ได้เสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อจะสร้างความสัมพันธ์กับเราใหม่อีกครั้งหนึ่งพระองค์เป็นผู้เริ่มต้น พระองค์เป็นผู้ที่เริ่มที่จะสร้างความสัมพันธ์กับเราทั้งหลาย โดยการที่พระองค์เสด็จเข้ามาในโลกนี้ยอมทนทุกข์ทรมานและยอมตายที่บนไม้กางเขนที่บนไม้กางเขนนั่นเองพระองค์ได้รับโทษบาปโทษกรรมโทษเวรของเราทั้งหมดทั้งสิ้น แล้วพระองค์ก็เปลี่ยนจากการที่เราเป็นศัตรูกับพระเจ้าให้กลับกลายเป็นบุตรของพระองค์ เราจะรับเรื่องนี้ได้ยังไงเราจะรับการอภัยโทษจากพระเจ้าได้ไงโดยการความเชื่อพระวจนะของพระเจ้าว่าผู้ที่เชื่อวางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์นั้นความเชื่อจึงเป็นประตูในการที่จะทำให้เรากลับคืนดีกับพระเจ้ามีสัมพันธภาพกับพระองค์เจ้าอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องครับ เราทั้งหลายไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้ เรามีความจำกัด เราอยู่ในโลกแห่งความบาป เราเกิดในสายเลือดแห่งความบาป เราไม่สามารถลบล้างบาปได้ แต่ขอบคุณพระเจ้าโดยองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่เสด็จเข้ามาในโลกนี้พระองค์มาเพื่อจะช่วยเราทั้งหลายให้หลุดจากบาปจากกรรมจากเวรได้เพียงแต่เราเชื่อวางใจในพระองค์ การเชื่อวางใจในพระองค์หมายถึงอะไรหมายถึงการที่เรามอบความไว้วางใจมอบชีวิตของเราให้กับพระองค์ยอมที่จะดำเนินชีวิตตามพระองค์ให้พระองค์เป็นผู้นำในชีวิตของเราให้พระองค์เป็นผู้ที่จะให้เรากลับคืนสู่พระองค์เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายสามารถกลับคืนดีกับพระเจ้าได้โดยทางองค์พระเยซูคริสต์ซึ่งพระคัมภีร์บอกว่านั่นเป็นของประทานหรือของขวัญที่ประเสริฐล้ำเลิศจากพระเจ้าที่ให้กับเราทั้งหลายพี่น้องครับขอพระเจ้าที่จะทรงช่วยเหลือเราทั้งหลายที่เราทั้งหลายจะเข้าใจเรื่องนี้ แน่นอนครับหลายคนรู้ว่า ตัวเองไม่สามารถช่วยตัวเองได้หลายคนปรารถนาทำดีแต่ทำไม่ได้ ปรารถนาที่จะไม่ทำดีแต่ก็ยังทำอยู่พี่น้องครับเราอยู่ในอำนาจความบาปแต่วันนี้ข่าวดีมาถึงเราทั้งหลายพระเยซูได้เสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อจะช่วยเราครับช่วยเราที่เราจะกลับคืนสู่พระองค์เจ้าอีกครั้งหนึ่งและเราจะมีสัมพันธภาพกับพระองค์คืนดีกับพระองค์และสามารถทำในสิ่งที่พระองค์ต้องการให้ทำและไม่ทำในสิ่งที่ใจหรือว่าอำนาจฝ่ายต่ำของเราที่ไม่อยากให้เราทำนั้น ขอพระเจ้าอวยพรให้พระวจนะของพระองค์สำเร็จและเกิดผลเหนือชีวิตของเราทั้งหลายทุกคน เพื่อเราทั้งหลายจะมีชีวิตอยู่ในพระเยซูคริสต์และเจริญเติบโตขึ้นในพระองค์รับพรจากพระองค์ต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ